สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะดำดิ่งสู่คดีอันน่าสะพรึงกลัวอีกคดีหนึ่งหากคุณต้องการสนับสนุนช่องของฉันโปรดสมัครสมาชิกและติดตามอย่างสม่ำเสมอมันช่วยฉันได้มากจริงๆฉันจะขอบคุณมากหากคุณทำเช่นนั้นมาเริ่มกันเลย ในเช้าวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความร้อนในเขตธนารองทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนั้นรุนแรงอากาศแห้งและอึดอัดบริเวณชานเมืองของหมู่บ้านลาคูเซียใกล้คลองชาวนาท้องถิ่นคนหนึ่งได้กลิ่นเหม็นรุนแรงเขาเดินตามทางเดินแคบๆผ่านสนามฟุตบอลเพื่อตรวจสอบในพงหญ้าและพุ่มไม้หนาที่ย่านนั้นเขาพบศพนอนอยู่บนพื้นใกล้กันมีกระเป๋าถือสีชมพูชาวนาคนนั้นรีบติดต่อหน่วยกู้ภัยท้องถิ่นทันทีภายในหนึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มปิดกั้นพื้นที่และสำรวจบริเวณนั้น ในกระเป๋าพวกเขาพบบัตรประจำตัวของหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีชื่อมารินปาโอยซึ่งหายตัวไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนตัวตนของผู้เสียชีวิตยังต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการมารินปาโอยเกิดและเติบโตในออกซิทาเนียทางตอนใต้ของฝรั่งเศสขณะที่เธอหายตัวไปเธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเธอและแฟนหนุ่มเช่าอพาร์ตเมนต์ในชุมชนทางเหนือของโอดการออนใกล้เมืองตูลูสเธอมีพี่ชายสองคนคือนิโคล่าและโจนาธานและสนิทกับนิโคล่าเป็นพิเศษโดยมักแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวกับเขาพ่อแม่ของเธอหย่าร้างกันตั้งแต่เธอยังเด็กและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่ของเธอเสียชีวิตซึ่งเป็นการสอ นูนเสียที่กระทบครอบครัวอย่างหนักโดยเฉพาะมารินแม้เธอจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผยแต่เธอมักโพสต์คำคมเกี่ยวกับความโศกเศร้าบนหน้า เฟซบุ๊ก หลังการเสียชีวิตของแม่มารินอยู่ใกล้ชิดกับพ่อซึ่งเธอมีความผูกพันอย่างลึกซึ้งแม้ว่าพ่อจะมีปัญหาสุขภาพในภายหลังตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มารินทำงานในบ้านพักคนชราแม้รายละเอียดเกี่ยว กับงานของเธอจะจำกัดแต่รายงานระบุว่าเธอขยันเข้างานสม่ำเสมอและงานนั้นต้องการความเข้มแข็งทางอารมณ์และร่างกายมารินใช้งาน เฟซบุ๊ก อย่างสม่ำเสมอโพสต์คำคมส่วนตัวที่เต็มไปด้วย ความรู้สึกและการไตร่ตรองบางครั้งมีแง่มุมปรัชญาในช่วงหลายเดือนก่อนมิถุนายนกิจกรรมของเธอลดลง แต่เธอยังโพสต์และอัปเดตรูปภาพในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอแชร์รูปปกที่ฉลองครบรอบสองปีกับแฟนหนุ่มสองวันต่อมาในวันที่ สิบสาม มิถุนายน เธอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์พร้อมแคปชั่นว่า รอยยิ้มซ่อนได้หลายอย่างความกลัวความเจ็บปวดความเศร้าแต่แสดงสิ่งหนึ่ง ความเข้มแข็งแม้ว่าชีวิตของเธอดูสงบผิวเผินแต่เบื้องหลังเธอกำลังดิ้นรนข้อเท็จจริงนี้เห็นได้จากโพสต์และพฤติกรรมออนไลน์ของเธอคนใกล้ชิดบางคนสังเกตว่าเธอดู ตึงเครียดแต่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจว่าเธอรู้สึกหนักหนาเพียงใด ในเย็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มารานใช้เวลากับสองคนเพื่อนคนหนึ่งชื่อลอรอน ซึ่งเป็นคนรู้จักในครอบถามการพบปนี้เกิดขึ้นที่แวมูอองเซตามประมาณ ยี่สิบ นาทีโดยรถยนต์จากบ้านพ่อของเธอในตอนท้ายของเย็นนั้น มารานขับรถฟอร์ดเฟียสต้าสีเทาของเธอเพื่อไปส่งเพื่อนๆประมาณตีสองนาฬิกาเธอไปส่งเพื่อนที่เมืองฟองและมุ่งหน้าไปยังลาบัสทิตเซียที่ลอรอนอาศัยอยู่เธอขับไปส่งเขาจอดรถบอกลาและตามที่น้องชายนิโคล่าระบุเธอส่งข้อความราตรีสวัสดีให้เขาไม่นานหลังจากนั้นหลังจากนั้นเธอเข้าไปในบ้านของพ่อมารานยืนยะ อันว่าได้ยินเสียงประตูหน้าเปิดในคืนนั้นเขาไม่ได้ลุกขึ้นแต่จำได้ถึงเสียงที่ชัดเจนของเข้ามานั่นคือการติดต่อครั้งสุดท้ายที่รู้จักกับมาริน ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อของมารินตื่นขึ้นประมาณ เก้านาฬิกา เขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติทันทีห้องที่เธอควรจะนอนนั้นว่างเปล่าเตียงดูเหมือนไม่ได้ถูกใช้ขาดข้าวของของเธอหายไปสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงเสื้อกันฝนแขวนแยกไว้กระเป๋าเดินทางสองใบที่เธอนำมาหลังจากย้ายออกจากที่พักของแฟนเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้าหายไปรถของเธอก็ไม่ออยอยู่ในที่จอดรถสถานการณ์นี้รู้สึกผิดปกติเขาลองโทรหาเธอแต่ทุกสายถูกตัดไปที่ไวท์เมลทันทีเขาพยายามโทรซ้ำตลอดเช้าแต่ไม่สำเร็จจากนั้นเขาเริ่มติดต่อเพื่อนและคนรู้จักของมาริน รวมถึงแฟนหนุ่มของเธอไม่มีใครได้ยินจากเธอตั้งแต่เย็นวันที่ สิบหก มิถุนายนหานอไม่มีข้อความหรือสายโทรเข้าเมื่อรู้ว่าไม่สามารถติดต่อเธอได้พ่อของมารานโทรหานิโกลาซึ่งกำลังพักร้อนอยู่ในขณะนั้นนิโกลาฟังแล้วแนะนำว่าบางทีมารานอาจแค่อยากอยู่คนเดียวสักพักมันอาจไม่ใช่นิสัยของเธอโดยสิ้นเชิงแต่ก็ยังเป็นไปได้เขาบอกพ่อให้อย่าตกใจหวังว่าเธอจะติดต่อกลับมาเร็วๆนี้ในขณะเดียวกันพ่อของเธอยังคงพยายามติดต่อใครก็ตามที่อาจรู้บางอย่างข้อเท็จจริงที่ข้าวของของมารินหายไปและติดต่อเธอไม่ได้ทำให้เขายิ่งกังวลมากขึ้น เรื่อยๆถึงเที่ยงวันผ่านไปกว่า สิบสอง ชั่วโมงนับจากการติดต่อครั้งสุดท้ายที่ยืนยันได้โดยยังไม่มีวี่แววของเธอพ่อของมารินจึงไปที่สถานีตำรวจท้องถิ่นในกรีโซลและแจ้งความว่าเธอหายตัวไปอย่างเป็นทางการรายงานถูกยื่นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนคืนนั้นนิโกลากลับจากพักร้อนเขามาถึงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาและไปที่บ้านพ่อทันทีมารินยังคงหายไปข้าวของของเธอยังคงหายไปจากห้องที่เธอพักอยู่ความพยายามทั้งหมดในการติดต่อเธอยังคงไร้คำตอบณจุดนั้นครอบครัวรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรงมารินไม่เคยหายไปโดยไม่บอกใครพฤติกรรมขอ องเธอดูผิดแปลกอย่างสิ้นเชิงข้อเท็จจริงที่เธอเอากระเป๋าเดินทางไปโดยไม่แจ้งใครนั้นแปลกเธอไม่เคยเป็นที่รู้จักว่าตัดสินใจกระทันหันโดยไม่อธิบายใช่เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและมีอิสระในการตัดสินใจแต่สิ่งนี้ไม่ตรงกับรูปแบบปกติของเธอรถที่หายไปยิ่งเพิ่มความตื่นตระหนกมารินชัดเจนว่าได้ออกไปด้วยเจตนาที่จะไปที่ไหนสักแห่งแต่ไม่มีสัญญาณว่าเธอมุ่งหน้าไปที่ใดหรือมีแผนอะไรสถานการณ์ยังคงมืดมันกระเป๋าที่เก็บของอาจบ่งชี้ว่าเธอออกไปโดยสมัครใจแต่ความเงียบไม่มีกิจกรรมโทรศัพท์ไม่มีข้อความทำให้รู้สึกไม่สบายใจอย่าง ยิ่งครอบครัวเริ่มสงสัยว่านี่เป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นเองหรือเป็นสิ่งที่ตั้งใจมากกว่านั้นเธอมีจุดหมายหรือเป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์หรือไม่โดยไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของเธอคำถามเหล่านี้ยังคงไร้คำตอบ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งวันเต็มหลังจากที่มารินปาโอยถูกพบครั้งสุดท้ายเจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบข้อมูลดิจิทัลพวกเขามุ่งเน้นไปที่โทรศัพท์มือถือกิจกรรมออนไลน์และบันทึกธนาคารของเธอไม่นานก็พบว่าสัญญาณสุดท้ายจากโทรศัพท์ของเธอถูกบันทึกในเช้าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนประมาณ แปดนาฬิกาโดยเสาสัญญาณใกล้เมืองมงบองหลังจากนั้นโทรศัพท์ของเธอเงียบสนิทการโทรเริ่มตัดไปที่ไวท์เมลทันทีและไม่มีสัญญาณว่าเชื่อมต่อกับเสาอื่นในเวลาเดียวกันนักสืบตรวจสอบกิจกรรมออนไลน์ของเธอโดยเฉพาะโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก ที่เธอเคยโพสต์ บ่อยครั้งร่องรอยสุดท้ายของการมีตัวตนในโลกดิจิทัลคือประมาณ หกนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนหลังจากนั้นไม่มีการล็อกอินโพสต์หรือการกระทำออนไลน์อื่นๆการตรวจสอบบันทึกทางการเงินของเธอแสดงว่าไม่มีธุรกรรมไม่มีการถอนฝากหรือซื้อใดๆนับตั้งแต่เธอหายตัวไปบัญชีธนาคารของเธอนิ่งสนิทเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามบัญชีเพื่อหาสัญญาณของการเคลื่อนไหวแต่ในวันต่อๆมายังคงไม่มีเปลี่ยนแปลงซิมการ์ดของเธอก็ไม่ทำงานไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายใดๆตั้งแต่เช้าวันนั้นจากมุมมองทางเทคนิคดูเหมือนว่ากิจกรรมดิจิทัลทั้งหมดของเธอหยุดชะงักทันทีไม่มีสัญญาณชี้ไปที่การเคลื่อนไหวสถานที่หรือการกระทำใดๆหลัง แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ในวันที่สองหลังจากมารินปาโอยหายตัวไปวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนพี่ชายของเธอนิโกล่าได้รับข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นโพสต์บนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับคดีนี้และตัดสินใจแจ้งข้อมูลเธออ้างว่าเห็นมารินในเช้าวันก่อนหน้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามคำบอกเล่าของพยานมารินอยู่ในลูซานปีแอร์ชุมชนเล็กๆห่างจากมงบองประมาณ สิบห้า นาที เธอนั่งอยู่คนเดียวที่ระเบียงของร้านกาแฟท้องถิ่นในจตุรัสหมู่บ้านเธอสั่งกาแฟและน้ำส้มพยานบอกว่าพฤติกรรมของมารินดูผิดปกติเธอดูเหมือนวอกแวกลุกขึ้นยืนล่ะ หายครั้งแล้วนั่งลงอีกสุดท้ายเธอออกจากร้านกาแฟและเดินไปยังคลองใกล้ๆข้ามถนนและเข้าไปใกล้น้ำใกล้สนามกีฬาผู้หญิงคนนั้นสังเกตว่ามารินถือถุงกระดาษไปด้วยก่อนออกเดินเธอเดินไปตามคลองหยุดเป็นครั้งคราวมองไปรอบๆและบางครั้งเปลี่ยนทิศทางพฤติกรรมนี้ดึงดูดความสนใจของผู้คนที่ผ่านไปมามันดูไม่ปกติลูปีแอร์เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีผู้อยู่อาศัยราว หนึ่งพัน คนหญิงสาวที่ไม่คุ้นหน้าปรากฏตัวคนเดียวในเช้าวันเสาร์นั้นยากที่จะไม่สังเกตนั่นคือสิ่งที่ช่วยให้พยานจำรายละเอียดได้มากมายหลังจากได้รับข้อความ นิโคล่าติดต่อเจ้าหน้าที่ทันที ในเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่ลูซานปีแอร์พวกเขาเริ่มตรวจสอบพื้นที่ตามรายงานจากพยานที่อ้างว่าเห็นมารินที่นั่นระหว่างการค้นหาพวกเขาพบฟอร์ดเฟียสต้าสีเทารถของมารินจอดอยู่บนถนนตันใกล้คลองมงเต็กใกล้โรงเรียนประถมรถอยู่ในที่โล่งไม่ได้ถูกซ่อนและไม่ดูเหมือนถูกทิ้งอย่างเร่งรีบมันถูกล็อกเมื่อเข้าไปได้ตำรวจพบกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่สองใบในท้ายรถทั้งสองเป็นของมารินไม่มีโทรศัพท์กระเป๋าถือหรือเอกสารใดๆในรถเจ้าหน้าที่รีบยึดรถเพื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์พวกเขาว่า แง่แผนตรวจลายนิ้วมือและร่องรอยชีวภาพเพื่อตรวจสอบว่ามีคนอื่นอยู่ในรถหรือมีร่องรอยจากภายนอกหรือไม่ตัวรถไม่มีร่องรอยความเสียหายหรือการถูกงัดการค้นพบรถของมารินทำให้เกิดคำถามใหม่จนถึงจุดนั้นครอบครัวและนักสืบสันนิษฐานว่าเธอออกไปโดยสมัครใจพร้อมสัมภาระของเธอแต่ตอนนี้ชัดเจนว่ารถและสัมภาระของเธอยังอยู่ที่นั่นในขณะที่ตัวเธอหายไปการไม่มีโทรศัพท์และเอกสารส่วนตัวบ่งชี้ว่าเธออาจออกจากรถอย่างไม่คาดคิดหรือในสถานการณ์ที่เธอควบคุมไม่ได้รถถูกพบไม่ไกลจากร้านกาแฟที่พยานเห็นมารินในเช้าวันเสาร์คลองใกล้เคียง ตรงกับเส้นทางที่เธอถูกรายงานว่าเดินถือถุงกระดาษ นี่นำไปสู่ทฤษฎีว่าเธออาจเดินไปตามคลองหลังจากออกจากร้านกาแฟแต่จากนั้นร่องรอยของเธอหายไปอย่างสิ้นเชิงเป็นที่น่าสังเกตว่ารถไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายตั้งแต่มาถึงจุดนั้นชาวบ้านหลายคนยืนยันว่ารถจอดอยู่ที่เดิมตั้งแต่เช้าวันเสาร์นี้สนับสนุนแนวคิดว่ามารินมาถึงที่นั่นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนและไม่เคยกลับมาที่รถกระเป๋าสองใบที่ทิ้งไว้ใน ท้ายรถยิ่งทำให้งงมากขึ้นหากเธอตั้งใจจะออกจากเมืองทำไมทิ้งสัมภาระไว้ทำไมไม่เอาของบางอย่างไปและทำไมโทรศัพท์ของเธอไม่อยู่ในรถโดยเฉพาะเมื่อมันถูกติดตามครั้งสุดท้ายในพื้นที่หนึ่ง นั้นบางอย่างต้องเกิดขึ้นระหว่างตอนที่เธอออกจากร้านกาแฟและการหายตัวไปของเธอ แต่ในขั้นตอนนั้นไม่มีคำอธิบายใดที่มีหลักฐานสนับสนุนรถเป็นเบาะแสสำคัญแต่ไม่ได้ให้คำตอบทันทีจากตำแหน่งของรถการค้นหามุ่งเน้นไปที่คลองและพื้นที่โดยรอบ ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นหลายวันหลังจากมารินปาโอยหายตัวไปครอบครัวได้รับข้อความอีกฉบับคราวนี้จากชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเห็นเธอในคืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเขาบอกว่าเห็นเธอที่สถานบันเทิงยามค่ำคืนในย่านอุตสาหกรรมของมงบองตามคำบอกเล่าเขาจำมารินได้เดินเข้าไปทักทายและถึงขั้นจูบแก้มเธอข้อมูลใหม่นี้ผุดขึ้นหลังจากเรื่องของมารินได้รับความสนใจทั้งในสื่อท้องถิ่นและระดับชาติญาติของเธอรีบส่งข้อมูลนี้ให้เจ้าหน้าที่มันเปิดความเป็นไปได้ใหม่บางที่มารินอาจยังมีชีวิตอยู่ในเย็นวันนั้นและได้โต้ตอบกับใคร บางคนในที่สาธารณะอย่างไรก็ตามความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างการตรวจสอบปัญหาสำคัญคือข้อมูลโทรศัพท์ของเธออุปกรณ์ของเธอไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายใดๆหลัง แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนสัญญาณสุดท้ายถูกบันทึกในมงบองและตั้งแต่นั้นมาไม่มีสายโทรไม่มีการล็อกอินไม่มีข้อมูลตำแหน่งหากเธออยู่ที่ไนท์คลับจริงในคืนนั้นเธอไปที่นั่นได้ อย่างไรและทำไมไม่ใช้โทรศัพท์วิธีการเดินทางของเธอก็ทำให้เกิดข้อสงสัยรถของเธอถูกพบในลูเซียและจากคำบอกเล่าของพยานท้องถิ่นไม่ได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่เช้าวันนั้นหากเธอไอ ไปถึงคลับในมงบองในคืนนั้นเธอต้องไปด้วยวิธีอื่นระยะทางระหว่างสองสถานที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเส้นทางที่เดินยากและไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะในตอนกลางคืนโดยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ทฤษฎีหนึ่งคือเธออาจไปกับคนอื่นในรถของพวกเขาแต่ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงว่าเธอมาถึงหรืออยู่ในสถานที่นั้นนักสืบตรวจสอบภาพจากกล้องทั้งในและนอกคลับแต่บันทึกไม่ยืนยันการปรากฏตัวของเธอความเป็นไปได้ของ การ เข้าใจผิดตัวตนก็ถูกพิจารณาแม้ว่าพยานมั่นใจว่าเขาเห็นมารินคำบอกเล่าของเขายังคงไม่ได้รับการยืนยัน ในเวลานั้นรูปของมารินถูกแชร์อย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียและในสถานที่ที่มีเสียงดังและแสงสลัวใครบางคนอาจเข้าใจผิดว่าคนอื่นเป็นเธอครอบครัวรู้สึกฉีกขาดระหว่างความหวังและความสงสัยหากชายคนนั้นถูกต้องหมายความว่ามารินยังมีชีวิตอยู่ในคืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนซึ่งอาจบ่งชี้ว่าการหายตัวไปของเธอไม่ได้วางแผนไว้การสืบสวนดำเนินต่อไปในทุกทิศทางโดยเจ้าหน้าที่ไม่ตัดความเป็นไปได้ใดๆคำบอกเล่าของพยานถูกบันทึกแต่ไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการขณะที่การค้นหามารินปาโอยังคงดำเนินต่อไปโดยไร้ผลทฤษฎีการทำงง หาหลายข้อเริ่มปรากฏแม้ยังไม่มีหลักฐานหนักแน่นแต่ครอบครัวและเจ้าหน้าที่ยังคงสำรวจทุกเบาะแสควบคู่กันไปทฤษฎีแรกและตรงไปตรงมาที่สุดคือมารินออกไปด้วยตัวเองเนื่องจากเธอเอาสัมภาระสองใบและขับรถออกไปในตอนแรกเชื่อว่าเธออาจต้องการพักและตัดขาดจากคนรอบตัวชั่วคราวอายุความเป็นอิสระและสภาพอารมณ์ของเธอทำให้แนวคิดนี้ดูสมเหตุสมผลในตอนแรกแต่ทฤษฎีนี้เสียน้ำหนักอย่างรวดเร็วเมื่อรถของเธอถูกพบถูกทิ้งพร้อมสัมภาระยังอยู่ข้างในและการติดต่อกับเธอหยุดชะงักไม่มีสัญญาณว่าเธอไปตั้งรกรากที่ไหนใหม่ไม่มีข้อความ ไม่มีกิจกรรมทางการเงินทฤษฎีที่สองเกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ของการทำร้ายตัวเองครอบครัวของเธอไม่ได้ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงนิโคล่าพี่ชายของมารินยืนยันว่าในช่วงหลายเดือนก่อนการหายตัวไปเธอมักแสดงถึงความทุกข์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งเธอแชร์ว่าชีวิตรู้สึกหนักหนาและเธอรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์แม้เธอจะพยายามรับมือเธอเคยปรึกษานักจิตวิทยาอย่างน้อยหนึ่งครั้งคนใกล้ชิดรู้สึกว่าการพัฒนาของเธอยังเปราะบางมีนัดหมายอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนสภาพอารมณ์ของเธอยังสามารถอ่านได้ระหว่างบรรทัดของโพสต์โซเชียลมีเดีย เธอมักเขียนเกี่ยวกับความเหงาความวิตกกังวลและความรู้สึกไม่สบายในร่างกายของตัวเองกระนั้นเธอไม่ได้ทิ้งโน้ตหรือข้อความชัดเจนที่ยืนยันเจตนาสุดท้ายใดๆทฤษฎีที่สามพิจารณาการมีส่วนเกี่ยวข้องของผู้อื่นหลังจากมีรายงานว่ามารินถูกพบที่ไนท์คลับในวันเดียวกับที่เธอหายตัวไปครอบครัวเริ่มพิจารณาว่าเธออาจอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเธอสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุดคือมีคนอาจฉวยโอกาสจากสภาพที่เปราะบางของเธอในการสนทนาส่วนตัวมีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่มารินอาจถูกดึงเข้าไปในกิจกรรมอาชญากรรม หรือแม้แต่การค้ามนุษย์ไม่มีหลักฐานโดยตรงของเรื่องนี้แต่ครอบครัวรู้สึกว่าต้องพิจารณาทุกตัวเลือกคำถามสำคัญที่คอยหลอกหลอนพวกเขาคือหากเธอออกไปด้วยเจตจำนงเสรีทำไมทิ้งสัมภาระไว้ในรถและหากเธอไม่ได้ออกไปคนเดียวใครอยู่กับเธอใครอาจมารับเธอจากจุดนั้นและอย่างไรการขาดพยานภาพจากกล้องวงจรปิดหรือร่องรอยดิจิทัลทำให้ไม่สามารถ ยืนยันทฤษฎีใดๆได้ทุกความเป็นไปได้ยังคงเปิดกว้าง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครอบครัวของมารินปาโอยใช้ชีวิตในความไม่แน่นอนอย่างต่อเนื่องแต่ละวันผ่านไปด้วยความหวังที่สิ้นหวังในการหาเบาะแสเล็กๆน้อยๆว่าเธออยู่ที่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสืบสวนต่อไปตรวจสอบรอยเท้าดิจิทัลติดตามการเคลื่อนไหวที่เป็นไปได้และติดตามทุกเบาะแสในเวลาเดียวกันครอบครัวเริ่มความพยายามค้นหาของตัวเองนิโคล่าพี่ชายของมารินนำแคมเปญสาธารณะผ่านโซเชียลมีเดียเขาโพสต์คำร้องขอความช่วยเหลือแชร์รูปของเธอและกระตุ้นให้ผู้อื่นช่วยกระจายข่าวความพยายามขอ งังเขาได้รับการสนับสนุนจากผู้ติดตามชาวบ้านและอาสาสมัครโปสเตอร์ที่มีหน้าของมารินปรากฏทั่วมงบองและชุมชนใกล้เคียงบางคนช่วยโดยการติดใบปลิวบางคนแชร์เรื่องราวของเธอในกลุ่มออนไลน์ท้องถิ่นแม้จะมีการเผยแพร่อย่างกว้างขวางแต่ไม่มีเบาะแสใหม่ที่น่าเชื่อถือเข้ามาทุกวันของการค้นหาไม่พบอะไรเลยความเงียบนั้นไม่มีผู้พบเห็นไม่มีสัญญาณไม่มี ร่องรอยราวกับว่ามารินหายไปโดยไร้ร่องรอยนิโกล่าอยู่ในความเครียดอย่างต่อเนื่องเขาพยายามกลับไปทำงานแต่คืนที่ไร้นอนและความวิตกกังวลทำให้มันเป็นไปไม่ได้ ดแต่ละวันใหม่ที่ไร้คำตอบรู้สึกหนักหน่วงเขาติดต่อกับเจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอและติดตามทุกข้อความหรือข้อมูลที่อาจให้ความกระจ่างแต่ไม่มีความก้าวหน้าการหายตัวไปของมารินยังคงเป็น ปริศนา ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบเจ็ด วันหลังจากมารินปาโอยหายตัวไปมีความคืบหน้าสำคัญในคดีเช้าวันนั้นชาวนาท้องถิ่นมุ่งหน้าไปยังพงหญ้าใกล้คลองและสนามกีฬาใกล้เคียงหลายวันมานี้เขาสังเกตเห็นกลิ่นที่คงอยู่นานซึ่งเขาเริ่มคิดว่าเป็นสัตว์ตายแต่ในวันนี้เขาตัดสินใจตรวจสอบและก้าวลึกเข้าไปในพืชพันธุ์ประมาณ สี่ร้อย เมตรจากจุดที่พบรถของมารานเขาค้นพบศพมันนอนอยู่บนพื้นถูกซ่อนบางส่วนโดยพงหญ้าที่ยมใกล้ๆมีกระเป๋ามือสีขาวภายในเจ้าผู้ที่ถูกต่ออย่างต่อไปนี้พบบัตรประจำตัวของมารินปิดอยู่อยู่ ชาวนานี้ติดต่อหน่วยงานฉุกเฉินทันทีตำรวจและนักสืบมาถึงอย่างรวดพื้นที่ถูกปิดผนึกและเริ่มการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเต็มรูปแบบศพอยู่ในสภาพเน่สยองการถูกตรวจสวรรค์พบว่ามันถูกทิ้งไว้ที่นั่นหลายสัปดาห์สัมผัสกับความร้อนในฤดูร้อนและสภาพแวดล้อมแม้จะอยู่ในสภาพนั้นบัตรและเสื้อผ้าให้สัญญาณเริ่มต้นที่ชัดเจนของตัวตนของบุคคลก่อนการยืนยันอย่างเป็นทางการในวันเดียวกันนั้นนิโกล่าปกป้องน้องชายของมารานถูกติดต่อโดยนักสืบพวกเขาแจ้งว่าพบศพและมีแนวโน้มมากว่าเป็นน้องสาวของเขาเขาอยู่ที่บ้านในขณะนั้นแม้ก่อน ขบวนการระบุตัวตนอย่างเป็นทางการยังดำเนินอยู่แต่เขาเข้าใจว่านี่คือข่าวที่เขากลัวในภายหลังการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันตัวตนผ่านเอกสารและลักษณะทางกายศพถูกพบภายในเขตค้นหาที่ใช้งานซึ่งเคยถูกกวาดด้วยสุนัขค้นหาโดรนและนักประดาน้ำอย่างไรก็ตามพงหญ้าที่ยมและพื้นที่ที่ไม่สม่ำเสมอทำให้การเข้าถึงลำบากพื้นที่นั้นยังมองไม่เห็นจากอากาศเนื่องจากใบไม้หนาที่ยมสำหรับครอบครัวนี่คือการยืนยันสิ่งที่เลวร้ายที่สุดพ่อและพี่น้องของมารินโดยเฉพาะนิโกล่าอยู่ในความช็อกนิโกล่าในภายหลังแชร์ว่าเขาอยู่คอ นาเดียไม่ได้รับโทรศัพท์และอธิบายช่วงเวลานั้นว่าชีวิตหยุดนิ่งเขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ทุกอย่างหยุดชะงักหลังจากหลายสัปดาห์ของการค้นหาการเผยแพร่ความตระหนักและยึดมั่นในความหวังการยืนยันการเสียชีวิตของมารินเป็นการปิดบทหนึ่งและเริ่มต้นอีกบทหนึ่งการค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไมสถานการณ์รอบการเสียชีวิตของเธอจะถูกตรวจสอบผ่านการสืบสวนอย่างเป็นทางการและการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ หลังจากการค้นพบนักสืบมุ่งเน้นไปที่การสร้างการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายที่รู้จักของมารินในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนรายงานก่อนหน้านี้จากผู้หญิงที่บอกว่าเห็นมารินนั่งคนเดียวที่ระเบียงร้านกาแฟในลูซานปีแอร์ในเช้าวันนั้นกลายเป็นเบาะแสสำคัญจากการสร้างเหตุการณ์ใหม่หลังจากออกจากร้านกาแฟมาริน่าจะกลับมาที่รถของเธอแต่ไม่ได้หยิบอะไรออกไปแทนนั้นเธอเดินไปในทิศทางตรงข้ามตามน้ำฝั่งพยานในพื้นที่บอกว่าพวกเขาเห็นเธอข้ามสะพานก่อนจะหายไปหลังแนวต้นไม้เส้นทางนี้สอดคล้องกับสถานที่ที่พบศพของเธอในที่สุดระหว่างการ ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพบถุงกระดาษที่ตรงกับที่เธอถือในร้านกาแฟใกล้ศพภายในถุงและบริเวณใกล้เคียงเจ้าผู้ที่ถูกต้องพบร่องรอยของยาพบกล่องยาว่างเปล่าใกล้ๆชื่อยาไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแต่จากข้อมูลที่แชร์กับครอบครัวอาจเป็นยาระงับประสาทที่มีฤทธิ์แรงนักสืบเชื่อว่ามารินอยู่ในจุดนั้นตั้งแต่วันที่เธอหายไปสภาพของศพและของรอบๆบ่งชี้ว่าเธอเสียชีวิตไม่นานหลังจากถูกเห็นครั้งสุดท้ายที่ร้านกาแฟ หลังจากการค้นพบสั่งการตรวจสอบทางการแพทย์ทางนิติวิทยาศาสตร์การชันสูตรศพรวมถึงขั้นตอนการระบุตัวตนตามปกติและความพยายามในการกำหนดสาเหตุการเสียชีวิตตามรายงานของแพทย์ศพอยู่ในสภาพที่เนสยอจนไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่นอนได้การตรวจพิษวิทยาการสั่งเพื่อตรวจสอบว่ามียาหรือสารอื่นๆในร่างกายของมารานหรือไม่ขั้นตอนนี้ตามมาจากการการพบยาและกล่องว่างใกล้ศพของเธอเนื่องจากไม่พบสัญญาณของการถูกทำร้ายการบังคับหรือการบาดเจ็บทางกายเจ้าหน้าที่จึงเริ่มมองไปที่ทฤษฎีว่ามารินอาจตัดสินใจจบชีวิตสำนักงานอัยการของมงบองเย็นว่าไม่มีสัญญาณชี้ไปที่การมีส่วนเกี่ยวข้องจากภายนอกไม่มีร่องรอยของการต่อสู้การบาดเจ็บทางกายหรือการควบคุมการเคลื่อนไหวจึงไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายในการดำเนินคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมรุนแรงครอบครัวของมารินสังเกตว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเธอกลายเป็นคนเก็บตัวมากขึ้นหลังจากการสูญเสียแม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอแทบจะไม่แสดงอารมณ์แม้ว่าเธอจะยังคงติดต่อกับคนอื่นๆและใช้งานออนไลน์การสืบสวนอย่างเป็นทางการสรุปด้วยการระบุว่าเป็นการจากไปโดยสมัครใจครอบครัวต้องยอมรับผลลัพธ์นี้แม้ว่าจะมีภาระทาง รามอันหนักหน่วงคำตอบที่พวกเขารอคอยมาเกือบเดือนนั้นมาแบบเงียบงันแต่ ชัดเจน หลังจากคดีการหายตัวและการเสียชีวิตของมารินปาโอยปิดอย่างเป็นทางการครอบครัวเลือกที่จะพูดต่อสาธารณะนิโชลัสพี่ชายของเธอออกแถลงการผ่านโซเชียลมีเดียเขายืนยันว่าน้องสาวของเขาถูกพบและขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือในระหว่างการค้นหาผู้ที่แชร์รูปของเธอกระจายข่าว และให้การสนับสนุนในช่วงสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเขาเน้นว่าอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญเพียงใดผู้หญิงที่พบมาราในเช้าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนจำเธอได้เพราะโพสต์บน เฟซบุ๊ก คำแนะนำนั้นนำไปสู่สถานที่ที่มารานถูกเห็นครั้งสุดท้ายและในท้ายที่สุดชา วอยให้นักสืบพบรถของเธอหากไม่มีสิ่งนั้นศพของเธออาจยังคงไม่ถูกค้นพบนานกว่านี้มากนิโคลักรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของมารานให้ครบถ้วนนั้นสำคัญเขาอนุมัติการสร้างวิดีโอและบทความไม่เพียงเพื่อรำลึกถึงเธอแต่เพื่อดึงความสนใจไปที่ประเด็นสุขภาพจิตเขาแชร์ความหวังว่ามันอาจช่วยให้คนอื่นๆผู้ที่รู้สึกเหงาหรือเจ็บปวดทางอารมณ์รู้สึกน้อยลงว่าเดินอยู่เพียงลำพังเขายังเขียนข้อความถึงน้องสาวของเขามันอ่อนโยนปราศจากการตำหนิหรือตัดสินมีเพียงความเสียใจและการตระหนักรู้ที่เจ็บปวดว่าไม่ทุกสิ่งอาจถูกมองเห เห็นทันเวลาเขากล่าวถึงแม่ของพวกเขาที่เสียไปสามปีก่อนการหายตัวของมารานและเขียนว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเขาหวังว่ามารานจะพบสันติที่ดูเหมือนยากเย็นในชีวิตของเธอนิโคลักจบข้อความด้วยการเรียกร้องให้ผู้อื่นหากคุณกำลังดิ้นรนอย่าผ่านมันไปคนเดียวเขากล่าวถึงสายด่วนสุขภาพจิตแห่งชาติและเตือนว่าการสนทนาสั้นๆอาจสร้างความแตกต่างที่แท้จริง เรื่องราวของมารินไม่ทิ้งคำตอบที่ชัดเจนไว้ไม่มีโน้ตไม่มีคำอธิบายที่แน่นอนแต่มีสัญญาณวลีความเงียบ และช่วงเวลาที่ทั้งหมดชี้ไปสู่ข้อสรุปเดียวนี่คือบทสุดท้ายของการหายตัวไปของมารินปาโอหญิงสาวที่ความเงียบกลายเป็นข้อความสุดท้ายของเธอขอบคุณทุกคนที่รับชมการสนับสนุนของคุณมีความหมายมากสำหรับฉันและคุณสามารถช่วยให้ช่องของฉันเติบโตโดยกดไลค์แสดงความเห็น และแชร์วิดีโอนี้การมีส่วนร่วมของคุณสร้างความแตกต่างจริงๆแล้วเจอกันเร็วๆนี้